ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาเฮ็ดกับข้าวอะค่ะพี่น้องค่ะ กับข้าวอีสาน รับรองว่าแซ่บพี่น้องมา ตามยายจิ๋มมาค่ะ ว่ายายจิ๋มสิพาไปเฮ็ดอีหยังค่ะ ไผอยากเฮ็ดกับข้าวเก่งไผอยากเฮ็ดกับข้าวแซ่บเข้าไปติดตามรับชมแซ่บอีสานบ้านเฮาทาง YouTube ของยายจิ๋มเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องสิเฮ็ดกับข้าวแซ่บ ค่ะพี่น้องมื้อนี้ยายจิ๋มสิพามาหมกปลาพุ่นน่ะพี่น้อง ปลาตัวบักใหญ่เด้เอาแลเอาตั้งแต่เนื้อๆมัน นี่เดี๋ยวยายจิ๋มสิพามาหมกค่ะมื้อนี้ เอา เครื่องมันกะ เดี๋ยวมาตำนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาหั่นตะไคร้กันค่ะพี่น้อง หั่นตะไคร้หั่นหอมแดง ฮากผักชีค่ะ แล้วยายจิ๋มก็สิเอาไปตำก่อนค่ะ อ่ามาตำกันค่ะพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มก็เอาฮากผักชีกับตะไคร้ลงไปตำก่อนค่ะ แล้วก็จั่งสิตามด้วยบักพริก มื้อนี้ใส่บักพริกแห้งค่ะพี่น้อง บักพริกกับหอมแดงลงไปทีหลังค่ะ ตำบักพริกกับหอมแดงยายจิ๋มสิบ่ตำให้มันแหลกปานใดเด้อค่ะพี่น้อง เอาพอแตกๆนี่ก็พอค่ะ อ่าตำแล้วแล้วก็มาขวดใส่หม้อค่ะพี่น้อง ขวดใส่หม้อแล้วยายจิ๋มก็สิเอาน้ำล้างครกลงไปจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ แล้วเราก็สิมาปรุงกันค่ะ ใส่คะนอลงไปค่ะพี่น้อง น้ำปลาค่ะ ชูรสค่ะ แนวขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง อ่ามาตั้งไฟกันค่ะบัดนี้ ตั้งไฟให้มันสุกซะก่อน แล้วช่วงระหว่าง หม้อเดือด ยายจิ๋มก็สิมาเตรียมผักค่ะ ผักชีต้นหอมค่ะพี่น้อง อ่ะหม้อก็เดือดแล้วค่ะปลาก็สุกแล้ว เอาผักลงไปเลยค่ะพี่น้อง ตักใส่จานค่ะ หอมหอมพี่น้องค่ะ มามาแซ่บๆนำยายจิ๋มค่ะ หมกปลา โตบักใหญ่หนึ่งค่ะเอาแต่เนื้อเนื้อมันค่ะ สวัสดีค่ะ แซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง หอมห่วยห่วย มื้อนี้ยายจิ๋มหมกปลา หมกแต่ว่าหมกไอ้ หมกหม้อพี่น้องยายจิ๋มบ่มีบ่มีใบตองค่ะมื้อนี้ ปลา โอ้ยบ่แม่นปลากระพงปลาเก๋ามั้งพี่น้องปลาเก๋า พู้นน่ะ มีแต่ชิ้นใหญ่ๆจั่งซี้เลยพี่น้อง เนี่ย อืมเอาก้างออกมาล่ะ อืม มีบักเขือกินกับเด้มื้อนี้ โดนๆจะมีแฮง เกลือบ้านเฮาหายากพี่น้องนี่ มีแต่บักเขือฝรั่ง หน่วยใหญ่สีม่วง แต่ว่ารสชาติสู้บักเขือบ้านเฮาบ่ได้ดอก มื้อนี้มีแต่ผักบ้านเฮา อ่าพี่น้อง มื้อนี้ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะพองั้นไม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮา เป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนค่ะ สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ